พร้อมยังสามสอง
ครับเตรียมตัวตายได้เลย
โดนกูให้ถีบเลย
สามสองโยน
สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกครับวันนี้เรามาสุคติกันนะครับสุคติวันนี้ต้องบอกว่าเฮียฮงก็ยังไม่มาเพราะว่าไม่สะดวกที่จะมาเพราะว่าตอนนี้ร้านของแกก็จะยุ่งมากๆเหมือนกันนะครับในการเตรียมร้านใหม่นะครับคือวันนี้เนี่ยผมมีเกมเกมหนึ่งที่เอ้ยเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ยนั่งคุยกับทีมงานเห็นว่าตอนนั่งนั่งกดเกมเล่นกันอะเกมหมาแมวที่
เกมอันนี้เราก็จะเอามาใช้ในชีวิตจริงไงอันนั้นมันอยู่ในเกมใช่ไหมเนี้ยเราก็จะมี
อ่ะ
item สมมุติในเกมหมาเขาแบบว่าขว้างกระดูกแมวเขาขว้าง
ก้างปลาทู
อันนี้เรามี item แบบเยอะแยะเลยแต่ละ item ก็จะมีคะแนนอะไม่เท่ากัน
อ่ะ
แต่ละฝั่งก็จะมี damage อยู่เอ้ยมีเลือดคนละร้อยโดนอะไรขว้างไปโดนลบไปเท่าไหร่ก็ตาม item นั้นสมมุติใครเลือดหมดก่อนก็แพ้
อ๋อก็ตามนี้คือแบ่งเกมเล่นกันแบบนี้นะครับ
หนึ่งสองสามโอ้น้อยออก
คู่แรกที่จะเริ่มนะครับคืออาร์มป๊อปคู่สองคือบีมกับผมและคู่สามจะเป็นบอสกับแก้มทุกคนจะมีหลอดพลังทั้งหมดหนึ่งร้อยใครโดน item ไหนก็ลดตาม
ตาม damage ของ item
ไปครับผมไปกติกาง่ายๆนะครับคือคนโยนเนี่ยสามารถยืนได้แค่ตรงกลางในกลางแผ่นสีฟ้านะคนที่เตรียมรอโดนเนี่ยสามารถยืนตรงฝั่งไหนก็ได้ของแผ่นสีฟ้านี้
พร้อมนะสามสองหนึ่ง
อุ้ย
ไม่โดนไม่โดนหรอ บึ้มบึ้ม
เฮ้ยจักรยานเลยเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ไม่โกงกันเลย
สาม สอง หนึ่งโยน
เออเอาหมวกกันน็อกไหม
ไม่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 พี่คอมันเคล็ดนะเว้ย เอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้มันอันตรายไปเรารองเท้าวางไว้
เลือกจุดถ้าเขาโดนรองเท้าก็คือเหมือนโดน
ตอนซื้อก็ไม่ทันคิดนะครับคนดู
ออกมา
สามสองโยน
ไออาร์มเลือดสาดเลยอะ
เหี้ยพี่เปาโดนโดนมัน
เฮ้ยเป็นไรบ้างวะ
โอ้
อะไรอ่ะ
ไอ้บ๊อบ
โดนกูให้ถีบโดนกูให้ถีบเลย
พร้อมยังสาม สอง
โดนกูให้ถีบเลย
สาม สองหนึ่ง
แตกบอกเลยแตก
I believe I can.
ไม่โดนไม่โดน
หนึ่ง สองหนึ่งไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปไป ไม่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 
A few minutes later.
อ่ะพร้อมนะสามสองหนึ่ง
สิบคะแนน
สอง หนึ่งไป มึงโยนที่เดิมทุกครั้งมึงโยนที่เดิมทุกครั้ง
เจ็ดสิบต่อห้าสิบครับ
สามสองหนึ่ง เรียบร้อยครับไปห้ามจับห้ามจับหนึ่งไป โอ้ยลูกที่เดิม ไป
โชว์กล้องโชว์กล้อง
เราทำได้สามสอง กล่องนี้หนึ่งคะแนนแต่เปลี่ยนเป็นสิบคะแนนไปเลย สามสองหนึ่งไป หกสิบต่อห้าสิบครับตอนนี้สองหนึ่งไป ที่เดิมรอบเลยสองหนึ่งไป
เออน่ะโดน
ห้าสิบต่อห้าสิบครับตอนนี้ อามพร้อมพร้อมพร้อมสาม สอง หนึ่ง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว อุ้ยโดน เหลือยี่สิบห้าต่อห้าสิบ เฮ้ย ต่อห้าสิบ
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากนี้แล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
ถ้าโดนคือตายสองหนึ่ง อุ้ย
ไม่ได้เหรอ
สามสองหนึ่ง โดน
โดน
ใครอะ
A few minutes later.
เอ้ย
โดนปะโดนอาร์มเหลือยี่สิบสามสองหนึ่ง
เออ เออ
รอบนี้ไม่ให้ย้ายตำแหน่งนะครับต้องอยู่ mark เดิมตลอดพร้อมนะสามสองหนึ่ง
โดน
เหลือเก้าสิบครับ
ขอเตรียมตัวตายได้เลย
สามสอง
โอ้ย ดังปุ๊ก
มาดิมาดิมาดิ
ไซส์มันเท่ากับไอ้แก้มเลย มาสองหนึ่ง
โอ้ โอ้ ไม่โดนครับ
ไม่มีแรงโยนไม่มีแรงโยนอ่ะ
ไป
เตรียมตัวตายได้เลย
ฝั่งหมาตอนนี้เหลือหกสิบ ฝั่งหมาเหลือหกสิบ
โอ้ย
สาม สองหนึ่ง
เ
หนึ่งสอง
โดนโดน โดนโดน
เหลือหกสิบสอง
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
น้ำมาโดนแต่ลูก สองหนึ่ง
โดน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 
เหลือห้าสิบเท่ากันห้าสิบเท่ากัน สาม
ล่วงก่อน
สอง ไป
อย่าให้โดนนะ
โอ้ยเบา
ขนาดไม่ใช่
คุณได้แต่อะไรสะอาดสะอาด
สามสองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วเก่งอ่ะ
ขอเตรียมตัวตายได้เลย
สองหนึ่ง
สวย เฮ้ย ไม่แตก โดนโดนถือว่าโดน
สอง หนึ่ง
เฮ้ยโดนโดนโดน โดนหลัง
มาแบบตุงๆ
สามสอง
โอ้ย
พี่ปิดเกมเลย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
แช่แย่
โดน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 
ฝ่ายชนะสองเกมรวดเลย
บอกเลยเชือด ไอ้บินมันรี โอ้โห เขาห่อมาตุงเลยเขาห่อมาตุงเลย หนึ่ง สองสาม
ไม่เห็นไม่เห็นข้าวเย่
หนึ่งร้อยต่อเจ็ดสิบห้า
เอายังอ่ะ
เดี๋ยวจะให้สัญญาณหนึ่งสองสาม
สวย สวย
เจ็ดสิบห้าต่อเจ็ดสิบ หนึ่งสองสาม
โอ้ยไม่โดน ถึงหนึ่ง
เดิมไปเดิมไป
อุ้ย
หนึ่งสองสาม บีห้าสิบห้าพี่พีชเจ็ดสิบพี่พีชยืน
เบาด้วยสัตว์
สองสาม อันนี้เราเท่าไหร่อ่ะเหลือ
ห้าสิบอะไรเนี่ย
เอ้ยฟิวเดอร์ซันอีกแล้ว
โอ้ย เหี้ย
รีวิว หนึ่งสองสาม
เมย้อย
เฮ้ย
ที่เดิมเลย
อันนี้สิบคะแนนนะถ้านั่ง
เฮ้ยโดน
โดนสิบคะแนนเหลือสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้ากับห้าสิบ
ต้นใหม่เลยจ้ะ เอาไปไปไป
ยังยัง
เดี๋ยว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 
เบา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 
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโดนโดน
โดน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  ถือว่าโดนถือว่าโดน อ่า
บอกเลยนิวเคลียร์ล้างโลก สองสาม
เฮ้ย
เอามาสามอันเลย
ยี่สิบต่อ เดิมไป ตุงอ่ะบอกเลยตุง
เอายัง
ให้พี่หนึ่งสองสาม
สวยว่ะ
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
กูไม่เคยโดนเลยวะ
ปิดเกมปิดเกม
โดนนี่คือจบนะครับ ตำแหน่งเดิม
สองสาม
โอ้ยเบาไปนิดเดียว
ไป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 
รักพี่ไม่ว่าพี่จะเป็นยังไง พี่ก็คือพี่ของผม พี่ก็คือพี่ของผม
หนึ่งสองสาม สี่สามสอง
เย้ไม่โดนหัว
ครับเดี๋ยวขอไปเก็บก่อนฝากสุคติกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะ